วันนี้มาว่าชุด Sony Alpine Hi-Res ครับลำโพงแยกชิ้น Hi-Res อย่างดีคู่หน้าครับ มีสัญลักษณ์ Hi-Res ขึ้นที่กล่องเลยครับ ประชันกับคู่หลังของ Sony Hires ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีครับ ตำแหน่งหน้าจอ ดี อาร์ ซี ครับ มีถึง หก Memory Mode ครับ สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้มาว่าชุด Sony Alpine Hi-Res ครับ เครื่องดนตรีวงใหญ่ในรถ New FORD EVEREST คันนี้ครับ กับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Alpine ครับ ในรุ่น อาร์ เอส หกสิบห้า สี่ ครับลำโพงแยกชิ้น Hi-Res อย่างดีคู่หน้าครับ มีสัญลักษณ์ Hi-Res ขึ้นที่กล่องเลยครับ ประชันกับคู่หลังของ Sony Hires ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีครับ มาพร้อมกับ sub แปดนิ้วของ Focal ครับ รุ่นลายไม้ครับเนื้อสุดใจครับ มาพร้อมกับแฟม Class D ของ Alpine ครับ เอ็กซ์ เอ หกสิบ เอ็ม ครับแฟมหกร้อย วัตต์ครับ และพระเอกของเราครับแฟม Alpine พี อี อาร์ หกร้อย ครับแฟมแปดชั้นที่มี processor ในตัวครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับบริเวณรอบตู้ sub ครับ เราก็จะใส่เป็น damp รอบตู้ sub เลยครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตู้ครับนี่ครับ ปึ๊กๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ sub Focal พี ยี่สิบ เอฟ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ sub แปดนิ้วรุ่นลายไม้อย่างดีครับ ติดตั้งตรงตำแหน่งตู้ sub เดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Alpine Hi-Res ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เสียงกลางเป็นลอนห้าชั้นอย่างดีครับ ให้พลัง mid bass กระชับเลยครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูครับนี่ครับ แข็งแรงแน่นหนาเลยทีเดียวครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับนี่ครับออกมาเรียบร้อยครับโครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วคู่หลังลำโพง Sony Hires ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูเช่นเดียวกันครับนี่ครับ สี่บานซ้ายขวาหน้าหลังครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและพระเอกเรา Alpine พี เอ็กซ์ อี อาร์ หกร้อย ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ และนี่ก็คือตำแหน่งหน้าจอ ดี อาร์ ซี ของเราครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามชมต่อครับ ครับแล้วแฟม Class D ของ Alpine ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ X A หกสิบ เอ็ม ครับ การเก็บงานซ้ายเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามชมกันต่อครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ด้วยระบบคอมจูนครับ อี คิว มาถึง สามสิบเอ็ด band ครับ ผ่าน processor ของ Alpine พี อี อาร์ หกร้อย ครับ ตำแหน่งหน้าจอ ดี อาร์ ซี ครับ มีถึง หก Memory Mode ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับเสร็จแล้วครับชุด Sony Alpine Hires ในรถ New Ford Everest ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ เล่น Bluetooth Streaming Mode ครับ ผ่านแอป Tidal Master ครับ
Do birds suddenly appear
โชว์พลังเสียงกันหน่อยครับ
you are near? Just like me, they long to be.
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Alpine ครับ อาร์ เอส หกสิบห้า ซี ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
Stars fall down from the sky
โอ้โห มิติเสียงเปิดกว้างครับ
every time you walk by. Just like me, they long to be
เบสนุ่มลอยครับ
close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create your dream come true.
โอ้ โห เสียงอบอวล เลยครับ
So they sprinkled moon dust in your hair of gold and starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you.
โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังสักเพลงครับ สักครู่เดียว ครับ มาโชว์พลังเสียงกันสักเพลงครับ เอาแนวฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี กันบ้างครับ โอ้โห มิติเสียงสุดยอดครับ
ยังเก็บไว้อยู่ที่เดิมหากมีใครที่โทร
ใสเป็นประกายครับ
มา มาดูเองกับตาพิพิธภัณฑ์สำหรับเธอ ฉันเปิดทำเวลา
งานติดตั้งคุณภาพครับ
ทุกๆวันพร้อมคำพันนาทุกๆคำเพื่อนก็เตือนว่าฉันต้องทุกสองแต่ว่าฉันก็ยังจะรอทุกคืนทุกคำ
เบสลึกลอยครับ
Look how beautiful you are ฉันไม่เชื่อคำใครถ้าไม่เห็นกับตา ถ้าเธอไม่ฉันเดินตามก็จะหา
สุดๆครับคันนี้ครับ
เจอฉันเคยทำ mixtape ให้เธอ mixtape ให้เธอ และฉันยังเก็บเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอ ยังวางไว้อยู่ที่เดิมทุกอย่างที่เป็นของเธอฉันมันได้แต่เพ้อเพราะคิดว่าเธอจะคืนกลับมายังเก็บไว้อยู่ที่
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ
เดิม หากมีใครที่โทร
ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร
มา มาดูเองกับตา
ศูนย์แปดหก เก้า ห้า หก หกหก
พิพิธ
ห้า เก้า
ภัณฑ์สำหรับเธอ
วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ฉันยัง